พี่น้อง เอ้ยมาเบิ่งงัวงามอันน้องสาวพี่น้องเอ้ย
แม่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  แม่แม่
ได้งัวงามแท้
แม่แม่แม่ แม่
งัวงาม ว่าจังไดล่ะ ว่าจังได งัวพันธุ์หยังเธอนี่ พันธุ์หยัง พันธุ์อะไร ปลาบามันบ่ บามัน
แม่แม่
หูงามเนาะ
เพิ่นย่านไก่ไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นเลี้ยวไก่
งัวงามน้องสาวจ้ะ
ในคอกนี่ตอนนึงมันนอนเลย
เออคนนอน เออคนก็มีงัวหลายโตปานนี้ตัวนี้